ห้องเสื้อวราภรณ์ตัดเย็บเสื้อผ้าสตรี ประสบการณ์มากกว่า 30 ปี ห้องภาพดีเจจ๊ะเอ๋บ้านผือ ถ่ายรูปด่วน ถ่ายเอกสารสีขาวดำ ครบวงจร แคนตัสลุงเอบ้านผือ ศูนย์รวมแคนตัสตรงข้ามโรงเรียนอนุบาลบ้านผือพิทยาภู อำเภอบ้านผือ ร่วมกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานี องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ขอเชิญเที่ยวงานประจำปี 2568 ของดีอำเภอบ้านผือ และงานกาชาดชม พิธีเปิดยิ่งใหญ่อลังการ สวยงามตระการตา พิธีบวงสรวงสักการะศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง การออกร้านจากส่วนราชการ ซุ้มแสดงสินค้า ผลิตภัณฑ์สินค้าโอท็อป ลานมัจฉากาชาดต่างๆ อำเภอบ้านผือ จากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอำเภอบ้านผือ และสินค้าโอท็อปตลอดงาน
บ้านกลาง ปลาเผาเขาขาดบ้านกลาง ย่อยตามคำสั่งนะมีเลือกถูกใจ
ครับผม ครับผม
ละพอแต่เปิดผ้าม่านกั้ง ละพอแต่เปิดผ้าม่านกั้งแจ้งสว่าง ในตา สาวผู้ดีนะมาหา อย่าท่าทาง หลายเด้ออายบ่าวพี่ชาย นอคน โก โอ้ยเดชาย โอ้ยเดชายมาได้สิพาไปท่องเที่ยวมาได้สิพาไปท่องเที่ยวมาขึ้นรถเล่นเลี้ยวแล้วไปเที่ยวบ้านผือ บ้านผือมีของดีหลายอย่างบ้านผือมีของดีหลายอย่างจะเล่าให้ฟังถ้าคุณอยากจะไป บ้านเขาอยู่ไม่ไกลไม่ไกล บ้านเขาอยู่ไม่ไกลไม่ไกลมีเจดีย์ใหญ่คนเลื่อมใสศรัทธา ขอพรองค์พระศาสดา ขอพรองค์พระศาสดาและสมใจแล้วนะแล้วจะพาเมืองใหญ่อาหารมากมายและชื่อเสียงโด่งดัง ปลาเผาเขาขาดบ้านกลางปลาเผาเขาขาดบ้านกลางย่อยตามคำสั่งนั้นมีเหลือเผื่อใจ บ่ายคล้อยเราขึ้นดอยจะเห็น อุทยานประวัติศาสตร์งามเด่น อุทยานประวัติศาสตร์งามเด่นพวกเราจะเห็นสวนหินมากมายบนเขาเรียกภูพระบาทมีองค์พระธาตุตัวบอกด้วยไง ไหว้รอยพระบาททันใด ไหว้รอยพระบาททันใดชีวิตจะได้สดใสรุ่งเรืองมีหลายเรื่องที่ได้นำมากล่าวมีหลายเรื่องที่ได้นำมากล่าวใครอยากกินข้าวเมามีให้ท่านชิมมีรอยยิ้มละเว้าม่วนม่วนหู มีรอยยิ้มละเว้าม่วนม่วนหูภาษาคนฟังดูละม่วนหูทั้งสิ้น ถึงคราวมาออกพรรษาเชิญชวนท่านมาเที่ยวบุญกฐิน บ้านผือรวมใจเจ้าถิ่น บ้านผือรวมใจเจ้าถิ่นจัดงานกฐินเป็นประเพณีมาเด้อมายามบ้านน้องแน่เชิญพ่อแม่พี่น้องและลุงป้าย่าหลานบ่ต้องย่านสิได้ม่วนสมใจ
เทศบาลตำบลบ้านผือ นี่ก็คือโครงการประเพณีของดีอำเภอบ้านผือนะครับ 21 ถึง 25 กุมภาพันธ์ 2500 ตรงนี้ก็ขบวนแห่นะครับ งานประจำปีของดีอำเภอบ้านผือนะครับผม และงานกาชาดประจำปี 2568 โอเคนะครับผม นี่สวยงามนะครับ ทั้งป้ายทั้งคนแล้วก็สวยงามครับผม นะครับ นี่ก็คือคำขวัญนะครับ แหล่งอารยธรรมภูพระบาท มหาธาตุเจดีย์บารมีหลวงพ่อนาคหลากหลายพระเถระ นะครับ ดีสีบ้านผือนะครับผมเรื่องลือวัฒนธรรมไทยพวนนั่นเองครับ คนไทยพวนไม่สวยนะครับไทยพวน ครับ นี่ก็คือคำขวัญนะครับ นี่ก็คือ วง โยธวาทิตนะครับผมโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการอุดรธานีนะครับ สวยงามนะครับสวยงามครับ เอา อันนี้ก็คือขบวน เทิดพระเกียรตินะครับผม อันนี้เบื้องหลังนะครับ เบื้องหลังนะครับผม นี่ต้องเสริมแต่งอยู่ตลอดเวลาเพราะว่าแดดร้อนนะครับ <laughs> แดดร้อนนะครับผม เราต้องยอมรับความเป็นจริงนะครับหล่อจริงๆสวยจริงๆนะครับผม นะ ที่อำเภอบ้านผือนะครับผม ตอนนี้ก็เสริมความงามนะครับนี่ สถานการณ์ คับขันนี่ก็เสริม ความงามสวย นี่ได้แล้วครับ นี่ after โอเค นี่ครับผม จุดบริการน้ำนะครับของ ของตำบลใดครับเนี่ยจุดบริการน้ำนี่ของตำบลอะไรของตำบลอะไรเนี่ย
เจาะรอดนะเจาะรอดพร้อมเลย โอ้ตำบลกลางใหญ่ครับ
โอ้ครับผม โอเคครับนึกว่าจะไม่ตอบครับเอากลางใหญ่นะครับผม
ไม่ได้ยินครับไม่ได้ยิน
ครับผม แหมกลางใหญ่ของเรานะครับ มีน้ำใจนะครับผมแจกทั้งหมด
องค์กรกลางใหญ่ครับเทศบาลครับ
เทศบาลกลางใหญ่เนี่ยครับผม ไปแล้วครับ สวัสดีครับกำนัน สวัสดีครับ นี่คือกำนันบ้านพับนะครับผม อัธยาศัยดีนะครับผมทำงานเยี่ยมนะครับ เตรียมจะ เลื่อนขั้นจะลงสส
เอาละครับน้ำมาเลยครับมาเลย
168 ณ ที่สนาม ที่ว่าการอำเภอบ้านผือนะครับ นี่ก็คืออบต.ข้าวสาร ครับ อบต.ข้าวสารนะครับผม ความสวยงาม นี่ก็คือ ตำบลคำด้วงนะครับองค์การบริหารส่วนตำบลคำด้วงนะครับ
อยากไปกินจ้า
นะครับผม
ถ่ายรูปถ่ายรูปนางรำถ่ายรูปเอากินลงไป
โอ้
นางรำก็หิว นางรำหิว
ของดีของ ตำบลคำด้วงใช่ไหม คำด้วงครับมีแต่คนสวยๆก็ว่าอย่างนั้น นี่คือตำบล คำบงครับคำบง แต่ดูสาวคำบงหน่อยก็ว่าอย่างนั้น นี่ดูให้ชัดๆเลยนะครับคำบงครับผมสวยแบบธรรมชาติครับไม่ได้แต่งนะครับสวยธรรมชาติก็ว่าอย่างนั้น
เรียกกล้องสิดูดเด้ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
บ้านผือทีวีนิว เอาละครับกลางใหญ่มาแล้วครับกลางใหญ่ นะครับผม กลางใหญ่นี้ไฮไลท์อยู่ที่สาวๆนะครับที่เดินมานะครับผม นี่นะครับ เปิดกลางใหญ่สวยๆงามๆเลยนะครับ สวยทั้งตัวสวยทั้งหัวใจนะครับเนี่ย อ้าวกลางใหญ่ครับ โอเค นี่ก็คือชาวตำบลกลางใหญ่
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ เป็นยังไงบ้างครับกลางใหญ่
กลางใหญ่ก็สบายสบาย
ครับสินค้าโอท็อปเป็นไงมั่ง
ก็ดีขึ้น
ดีขึ้นเนาะ
ค่ะ
โปรโมทเลย เอากลางใหญ่โปรโมทเลย
ค่ะค่ะ เอาพูดให้หน่อยคนที่ทำมัน
เอาโหมดหน่อยโหมดหน่อย
ค่ะ ถ้าใครมากลางใหญ่ต้องอย่าลืมข้าวเม่ากลางใหญ่อำเภอบ้านผือนะคะ ทั้งสดทั้งใหม่หอมอร่อยมากเลยค่ะ
ครับผมเบอร์โทรศัพท์ติดท้ายไหม
บอกเพิ่นเบอร์เจ้าไป
0857396043 ค่ะ ติดต่อเบอร์นี้นะคะ ถ้าต้องการข้าวเม่าค่ะ
ครับเฉพาะติดต่อสินค้าเท่านั้นนะครับ
ค่ะ
อย่าเบื้องหลังไม่เอา <laughs> โอเค ยิ้มหวานทั้งนั้นเลยนะครับผมสดชื่นแจ่มใสนะครับผมชาวกลางใหญ่ นะครับผมโอเค อ้าวว่ากันไป นี่ก็คือบ้านคอครับบ้านคออบต.บ้านคอ เดินอย่างเร็วเลย ความสวยก็ไม่หายนะครับเดินเร็วครับ บ้านคอนะครับบ้านคอ นี่ก็คือองค์การบริหารส่วนตำบลจำปามงนะครับ ก็คงจะรู้จัก นี่ครับผม จำปามงนี้คงจะรู้จักนะสจ.สมควรบุญประคมนะครับผมผู้มีจิตใจเมตตานะครับผมนะฮะ ช่วยเหลือทุกๆตำบลนะครับสจ.สมควรบุญประคม
มันจะไม่สวยมันให้ลูกนะ
อันนี้องค์การบริหารส่วนตำบลหนองแวงครับ ป้ายก็สวยคนก็สวย นะครับผม แวงไหนครับแวงหลวงพ่อนาคหรือเปล่าครับ
แวงเขาขาด
โอ้แวงเขาขาดนะครับ ยินขาดกับแวงหลวงพ่อนาคนะครับ นี่มีแต่สวยๆงามๆทั้งนั้นเลยนะครับผม
จำแกได้ไหม
นี่เมืองพานครับเมืองพานนะครับผม นี่ก็คืออบต.บ้านผือครับ อบต.บ้านผือ องค์การบริหารส่วนตำบลหนองหัวคูนะครับ นะครับผม มาแล้วนะครับ หนองหัวคูนี้ ถ้าใครไม่รู้ก็ นะครับสสเทียบจุฑาขาวคำนะครับผม นะครับหนองหัวคูนะครับผม ถนนดีไฟสว่าง นะครับผม จิตใจสง่างามต้อง องค์การบริหารส่วนตำบลหนองหัวคูเขาว่าอย่างนั้น นะครับผม โอเค
บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เขือน้ำครับเขือน้ำ นี่เขือน้ำนะครับผมร่วมใจนะครับร่วมใจร่วมสร้างนะครับ อบต.เขือน้ำนะครับผม
ขอบคุณค่ะ พร้อมบ่จ่ามันไป ว่าพร้อมบ่ไปเนี่ยมันไปคือ
โอเค
กำลังใจให้
เขือน้ำกำลังใจให้ครับเขือน้ำ สู้ๆต่อไป โอเคครับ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 
มาหนูว่าอะไร
โอ้สุดท้าย
นั่น บ่มีเฮาเฮา
โอ้
กับเบิ่งอยู่
ครับ อายุติโอกาสเพียงแค่นี้นะครับผมครับ